สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ วันนี้ได้เดินทางนะครับ เลยแวะทานอาหารครับที่ร้านเค้กเงินล้าน ตั้งอยู่ที่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งติดกับถนนมิตรภาพ ภายในร้านนี้มีอ่ามีของฝากต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของขบเคี้ยวอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ซึ่งทางร้านนี้มีการจัดร้านได้อย่างสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ภายในร้านโซนขวามือที่เราเดินเข้ามานะครับ จะพบอาอาหารขนมนะครับ ของขบเคี้ยวเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะซื้อไปฝากคนที่เรารักได้นะครับ ท่านใดที่ผ่านถนนมิตรภาพนะครับ เส้นขอนแก่นกรุงเทพมหานครนะครับ ก็สามารถแวะรับประทานอาหารนะครับ พักผ่อนแล้วก็แวะซื้อของฝากไปฝากคนที่เรารักได้นะครับโซนถัดมาก็จะเป็นเค้กเงินล้านนะครับ ซึ่งมีรสชาติที่อร่อยมากนะครับ ขอบอกครับ ร้านนี้ ซึ่งวันนี้ผมได้แวะมาต้องชิมให้ได้นะครับ วันนี้ก็ลองชิมดู รสชาติเยี่ยมเลยนะครับสำหรับเค้กร้านนี้ อาหารนะครับ แต่วันนี้ผมสั่งอาหารตามสั่งนะครับ ซึ่งพบว่า อาหารน่ารับประทานมากเลยนะครับ